สวัสดีครับแนะนำตัวเองครับ
ครับสวัสดีครับผมวรวิชชาติพงศ์นะครับ
ครับผมอยู่กลุ่มอะไรครับ
กลุ่มรองหนึ่งครับ
รองหนึ่งครับทำอะไรบ้างครับอันนี้ครับ
ของเดิมเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีการผิดปกติในเรื่องเคเบิลการ
ครับ
connect ต่างๆนะครับแล้วทีนี้
ครับผม
จากการตรวจสอบ
ครับ
ทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่เริ่มจากข้างบนก่อนเลยนะครับบนแผงทิศทางก็ไม่ได้นะครับ
ครับบนแผงครับ ครับทำอะไรกับแผงบ้างครับ ครับ
ทีนี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนทิศทาง
ครับตัวหินนิพพางครับผม
ที่ถูกต้อง นะครับ ทีนี้การพอเปลี่ยนทิศทางเดินสายใหม่เลย
เดินสายใหม่อย่างสวยงามและถูกต้อง
นะครับเปลี่ยนสายใหม่ ครับอย่างถูกต้องแล้วก็กลับเข้ามาที่
ครับ แบตเตอรี่
charger
charger
มาเช็ค connect สายต่างๆ
จากแผงมา charger
ครับ
จาก charger ออกไปลงที่แบตเตอรี่
ครับแบตเตอรี่นี่ล้างใหม่หมดเลย
และแบตเตอรี่ทำอะไรกับมันบ้างครับ ทำความสะอาดนะครับ
นะครับทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำกลั่
ทำ เติมน้ำกันครับอ๋อครับ
นนะครับ แล้วก็ connect สายเคเบิลใหม่ให้แน่นขึ้นนะครับ
ครับ เอาครับ โอเคครับอย่างนั้นเอามิเตอร์มาวัดครับว่าไฟมาเท่าไหร่ครับ ไฟมาจากแผงเท่าไหร่ครับ
พี่วัดผมจับนะ
ครับ ให้ถูกขั้วครับครับ บวกครับลบครับ
ครับ
มาเท่าไหร่ครับ
18.27
18.27 ครับ
ครับ
วัดแบตครับออกแบตเท่าไหร่เหมือนกันครับ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ
13
โอเคครับ
แบต
13.45 ครับ
ครับ
12 โวลต์
ครับ
ครับ
แล้ว การทำงานครั้งนี้ครับ อาจารย์ควบคุมคืออาจารย์อะไรครับ
อาจารย์โกวิทฤทธิวงศ์ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับแหมสุดยอด
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ